ฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปไขว่คว้าเอา
ให้คุณชื่นชมตัวฉัน
ไปให้ถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
เป็นคนดัง
สักวันต้องมีวันนั้น
ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ
ของคนอย่างฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวัน
จะต้องเป็นวันของฉัน I gotta be Fantasia.
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปไขว่คว้าเอา
ให้คุณชื่นชมตัวฉัน
ไปให้ถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
เป็นคนดังจะ
สักวันต้องมีวันนั้น I gotta be Fantasia. I gotta be Fantasia.
อ๋อรายการ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยด้านบนด้านบน
เอาโซฟามาให้แล้วครับ
อุตส่าห์มาให้อุตส่าห์มาให้ครับผมเชิญเลยนะครับ
ผู้ชายนั่งโซฟาอ่า
ผู้หญิงนั่งพื้นไม่ได้ไม่ได้นะครับอ่าต้อนรับนะครับแอนต้นสีและปอเอ
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
ตัวแล้วเอง
เอ เอฟ นี่คือแบบความฝันของผมสมัยเด็ก
นิกกี้เนี่ยหลายคนไม่รู้
นะผมอ่ะ
เหรอ
เคยเคยประกวดรุ่นห้าเคยไปประกวด
เป็นไงเข้ารอบไหน
ผมเตรียมร้องไม่ถึงสามคำอะท่านท่านขอบคุณครับ นี่เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะอะไร
ทำไมไม่ลองพยายามไปรุ่นหกรุ่นเจ็ดต่อ
โอ้มันไม่ไปแล้วไปต่อคิวแต่เช้าอ่ะ
เออ
ถึงเย็นให้ผมร้องสามคำอ่ะแค้นใจเหมือนกันนะ
ใครใครเป็นคนขอบคุณเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้
คนขอบคุณแบบไม่ใช่กรรมการด้วยไม่รู้ใครอ่ะ
ใช่ใช่อยู่ข้างอยู่ข้าง
คือแบบ
ชื่อพี่อ้วนชื่อพี่อ้วน
เขาจะส่งซิกกันแล้วด้านข้างแล้ว
ผมคงเป็นรอบที่แบบกระจอกมากๆเลยรอบแรกๆเลยอ่ะ
เออตอนแรก
ขอบคุณไวเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คุณมาสายพี่กรณ์โอเคแล้วสายร้องเพลงก็ปล่อยเข้าไป
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวนี้ก็มีหนงมีหนังอะไร
เออนี่ไงได้เป็นพระเอกแล้วไง
หนังเรื่องอะไรครับปอครับ
ฉลุยแต่ขอบฟ้าครับผม
ไหนนะครับปอ
วันที่หกใช่ไหม
หกคอนเสิร์ตคุณแล้ว
เอาเหรอ เดี๋ยว
ไม่เตรียม
แถลงข่าววันที่สองนี้
เอออ่ะโปรโมท
เอ้เอาพูดทุกเบรกเลยพูดทุกเบรกเลย
นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยคือจริงๆทั้งสี่คนเราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแต่ละคนอาจจะไม่ได้นะว่าเฮ้ยมาจาก เอ เอฟ ปีอะไรกันบ้างใครปีแรกแก่สุดในนี้
นี่ตีแก่สุด
พี่ตี พี่ตีปีอะไร
ตาเล็กน้อย
ครับรุ่นสี่
พี่ตี เอ เอฟ สี่
ตอนคุณตีตอนนั้นในประกวดอะผมยังเกรียนอยู่เลยผมจำได้อะ
ใช่ครับ
นะผมยังเกรียนอยู่เลย
เออแล้วคนอื่นล่ะครับต่อไป
แอนนี้หกค่ะ
เอ เอฟ หกนะครับ
ปอ เอ เอฟ เจ็ดครับผม
น้องต้นเองแปด
เดี๋ยวก่อนต้นเนี่ยบางทีก็รักแต่บางทีก็หมั่นไส้เหมือนกันสลับสลับกันไป
มันไส้เหรอผมเกลียดเลย
นะครับ
เคยเคยไปงานแบงค์ด้วยกันตีสี่ตีห้าใส่กันในตัวเดียวเลย
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวก็ไม่แปลกนะใครก็แต่งเกงในสองตัว
ได้คนมาต่อกรกับพี่นิกกี้แล้ว
ไม่เคย
ไม่เคย
ตายแน่
ไม่เคยรักตีมาก่อนนะวันนี้ไม่ไม่แต่ตัวเดียวนี้เป็นจีสติงนะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับแน่นอนว่าเออ
อะไรต้นแอนไวเลตวางบนโซฟา
ไม่ได้ไม่ไม่มีไมค์ครับ
อ๋อไม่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 
อ่าต้นอยู่นี่นะครับอ่ะเราจะมาคุยกันหน่อยกำลังอ่ะ
เอายังไงก็ได้
ได้ของปอก็ได้
ตกลงตกลงใช้เวรหรือใช้ไม้ครับ
แล้วแต่ตาม
อยากใช้อะไรก็ใช้ถือไว้หน่อยให้ดูเป็นพ็อป
รายการเราเป็นช่วยช่วย production อยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาคุยกัน เอ เอฟ Reunion นะครับคอนเสิร์ต We Fun มันเฟิร์
ครับ
อันนี้คือที่เป็นการรวมกันอย่างยิ่งใหญ่ครั้งแรกเลยนะของ เอ เอฟ
จริงๆจริงๆช่วงแรกๆอ่ะเคยรวมเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้ก็เว้นไปหลายรุ่นเลยแล้วก็รวมครั้งใหญ่เลย
ตอนนี้กี่ปีสิบเอ็ด
กำลังจะปีสิบสอง
สิบเอ็ดปี
สิบสองกำลังมา
เขาบอกร้อยสามสิบคน
ร้อยสามสิบสี่คนที่
ร้อยสามสิบสี่คนถามจริงพี่
ครับ
รู้จักกันทุกคนไหม
รู้จักทุกคน
จริงป่ะ
ทุกคนเลยเหรอ
สมมติมีคนนึงอ่ะไม่ไม่ได้เป็นคนต้นๆอ่ะแบบท้ายๆอ่ะออกคนแรกๆ
ออกคนแรกอ่ะงง
เดินมาจำหน้าได้
จำได้จำได้
หน้าจำไม่ได้แต่ชื่อจำได้อยู่
เหรอ
ซึ่งก็ไม่มีประโยชน์ปะวะ
เอาปอเล่นอะไรปอ
ช่างมันเถอะเอาไงจำได้จำได้
เฮ้ยไม่
ตัดผมใหม่ทำไม
ไม่
ไม่ตัดแต่ว่า
แต่ปอเขาหล่อขึ้นนะ
ตากฝนมาเห็นไหมเปียก
ผอมลงนะ
อะไรนะ
ตัดตรงเนี้ย
นี่ไม่ต้องซูมก็ได้ครับผม
ตัดตัดตรงเนี้ยหน้าเหมือนนิชคุณเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอ ส่วนไหน
นี่จะคุณหรือเนรคุณครับ
เราเล่นหนังกับนิชคุณนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เรื่องอะไรนะ
ฉันถือแต่ขอบฟ้า
เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่จัดแล้ว
อารมณ์อารมณ์อารมณ์
จะสัมภาษณ์แขกรับเชิญ เข้าหนังนะครับอ่ะร้อยกว่าคนที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ แน่นอนมันจะต้องสนุกอย่างแน่นอนนะโชว์ต่างๆก็จะมีหลากหลายแนวใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้มันจะแบ่ง part กันยังไงสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้คนนึงร้องเพลงนึงแล้วกลับหรือเปล่า
ไม่มันมันต้องมีคนได้ร้องแบบสองคำแล้วกลับ
ร้องคนละประโยคบนจะเอ๊ะอะไร
อ๋อเหรอ
แล้วก็สลับเปลี่ยนคน
ว่า
บ้าแล้ว
บนทาง
แล้วแล้วร้อยสามสิบสี่คนเนี่ยแบ่งโชว์หรือว่าแบ่ง part กันยังไงครับ
ก็จะแบ่งแบ่งตามความถนัด
ครับ
คือเหมือนแบบใครใครเป็นสายร้องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมา
สายร้องสายเต้น
เต้น
สายคู่จิ้น
จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
แบบแบบแอนนี่สายไหนครับ
สายสวย
สัตว์เด็กสัตว์เด็กตรงนู้นครับ ขอเชิญไปเล่นสัตว์เด็กตรงนู้น
ขอโทษแทนแอนด้วยค่ะ
ครับขออีกรอบไม่จัดแล้วเว้ย
สายร้องสายร้องแต่สายร้องนี่ก็จะมีรุ่นแบบดีว่าตัวแม่กับดีว่านี้รุ่นรุ่นเล็ก
รุ่นเล็กตัวแม่ใครพี่ลูกโป่งนะ
อันนี้ พี่ลูกโป่งพี่อิงพี่จีพี่พัชชาอะไรประมาณนี้
อันนี้ไปอยู่ part ร้องต้นนี่ไม่ต้องสืบอยู่แล้วสายสายเต้น
ไม่เก่ง
จะเล่นจะเล่นนะ
ไม่ใช่เลโอ
อันนี้อยู่อยู่ใน part ดีโว
สายร้องพี่ตีพี่ตีสายไหนครับพี่ตี
หลายสายครับ
โอ้คนที่คุณถามตั้งแต่ไป
แต่คนถามคนนี้บอกว่าสายไหน
สายร้องครับสายร้อง
สายมากๆ สายแบบครึ่งชั่วโมง
มาสายเสมอ
นี่ก็สลับกันอยู่เราอะ
พี่กันมาอยู่
ทำไมคือตอนซ้อมปอชอบมาสายแล้ว
ไม่ใช่ตอนซ้อมทุกเวลาครับผม
เวลางานด้วยนิกกี้แบบปอเป็นคนชอบมา
จริงเหรอ
คนดังก็ลืมตัวไง
นี่คุณคุณกับผมก็โทรเช็คกันอยู่ระหว่างสาย
ตอนนี้ตอนนี้ซ้อมไปถึงไหนแล้วครับ
ครับผม
ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ blocking บนเวทีแค่นั้น
ตอนนี้แสดงว่าโชว์เนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว
พร้อมแล้ว
รับรองว่ามันจะแบบสนุกสนานอย่างแน่นอน
แน่นอนเรียกว่าครบรสค่ะ
ครบทุกรสชาติ
บัตรราคาแบบพัน
หนึ่งพันพันห้าสองพันสามพัน
เหรอ
คือจะบอกเลยว่าคุณคุ้มมากเพราะว่านักนักร้องคือร้อยกว่าคนตกคนละประมาณแบบสิบยี่สิบบาทเองนะต่อคน
แล้วค่าตัวมันยังไงเนี่ย
ค่าค่าตัววันนั้นใครบอกไม่รู้ว่าค่าตัวก็ถึงดีมากเลยใช่ไหมต้นต้นต้นบอกใช่ไหมต้นบอกต้นบอก
ก็บอกงานงานทำด้วยใจเป็นงานมิตรภาพนะครับแต่มิตรภาพเติมน้ำมันไม่ได้
บอกว่าอยากเพิ่มรอบไหมต้นบอกว่าเอารอบเดียวพอใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ก็รอบเดียวมันก็จะได้แบบกิน
แล้ว
จะได้กินใจจะได้ซึ้งๆ
มันมันมันจะได้จำกันไปเลย
จะได้จำจำ
แต่ทีนี้เนี่ยคือว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย เอ เอฟ คือบางคนเนี่ยก็ก็ยังอยู่กับทางชูแต่บางคนเนี่ยก็แยกย้ายมาแต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้คือรวมทุกคนกลับมาไม่ว่าจะแตกไปอยู่ไหนก็แล้วแต่ก็จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งนี้พี่ออฟปองศักดิ์
พี่นัทพี่ต้นมาหมดเลย
พี่ว่านธนกฤษพี่บอยพี่สนุพี่ออฟสุพนัทคือมาหมดเลยพี่จีนพี่ซีแนมพี่
พี่วิทย์พี่วิทย์ก็มา
พี่วิทย์วิทย์
วิทย์
เอฟผมผมดูอยู่ถ้าให้เลือก featuring กับใครก็ได้หนึ่งคน
ใน เอ เอฟ
แต่ละคนอยาก feat กับใครพี่ตีครับพี่ตีอยาก feat กับใครครับ feat คือการร้องเพลงนะครับพี่ตี
ไม่เขาน่าจะรู้เขาน่าจะรู้ถึงเขาจะดูง่วงๆเขาน่าจะรู้อยู่
ตอนแรกก็ไม่คิด ผมไม่มีเวลาคิดเลย
เดี๋ยวให้พี่ตี๋นั่งเข้าเข้าชานก่อน
อ้าวน้องปอน้องปอคิดว่าถ้าคนหนึ่งใน เอฟ ร้อยสามสิบคนอยาก featuring ใครแล้ว featuring แบบไหน
ผมอยาก featuring กับพี่ออฟปองศักดิ์ครับ
โง่
ทำไมเพราะเราสายร้องไง
สายร้องผมสายร้องสายร้องเพี้ยนร้องเพี้ยน
ไม่เพี้ยนสิ
อ๋อชอบชอบชอบข้างหลังใช่ไหมเราอ่ะ
ไม่ชอบยืนร้องอยู่ด้านหลัง
ข้างหลังไง
เออ
ใช่ไหม
ข้างหลังอยากร้องเพราะว่า
ไม่แต่
คือเหมือนเหมือนเราไม่เคยได้มาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเลย ก็ต้องมาดูว่าคอนเสิร์ตเนี้ยผมจะ
ไม่เคยได้ร้องเพลง
ไม่คือไม่ได้ไม่ได้เคยแบบได้มาโชว์เสียงเลยไงเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะคนจะเห็นเราแต่สนุก
สนุก
แต่จริงๆเราร้องอลังการร้องได้
ร้องได้
สบาย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ค่อยแน่ใจนะ
ครับ
ร้องได้จริงปอทำได้นะ
เออนะครับ
สาย
ก็เห็นว่าต้นรายการก็เห็นกันแล้วว่าเป็นยังไง
เออครับไม่ได้เห็นไม้ห่างเลย
กลัวกลัว
กลัวเสียงเข้านะครับผมครับพี่ตีล่ะพี่ตีอยาก featuring ใครถ้าเลือกได้คนหนึ่งใน เอฟ ทั้งหมด
ผมอะครับเอ่อ
อ่ะต่อไปต้น
ก็ดีก็ดีข้ามไปก่อน
เอา
ยังนึกไม่ออกเลย
พี่ตีหน่อยพี่ตีหน่อย
ต้องก่อนต้องก่อนต้องก่อน
เอา
คุณต้นธนสิทธิ์ครับ คุณอยากร้องหรือว่า featuring กับใครครับคุณต้นครับ
คือจริงๆนะอยากอยากร้องเพลงกับพี่วิทย์มาก
เออทำไม
เพราะว่า
ใช่เพราะว่าคือคือแนวเราเราร้องโชว์ใช่ไหมพี่วิทย์ร้อง อาร์ แอนด์ บี อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีโชว์ที่แบบเราร้องด้วยพี่วิทย์เต้นไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็น่าจะแบบเออไปด้วยกันได้
ต้นนี้เขาเป็นท่านี้จริงนะร้องเพลงเขาก็ท่านี้คุยกับเขาท่านี้ไม่ได้
เล่าไงเล่าเรื่องราว
สไตล์เขาสไตล์เขา
นะครับผมอ่ะ
คุณวิทย์คุณแอนครับ
อยากร้องคู่กับเอ่อพี่พัชชาแล้วก็จอย เอ แปดค่ะเพราะว่าทั้งสองคนนี่เสียงสวยมาก
ครับ
แต่หน้าไม่สวยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าก็สวยหน้าก็สวย
นี่ไม่ได้พูดนะคะ
ต้นเนี่ยเราไลฟ์ตลอดเลยนะต้นเราไลฟ์ตลอดเลยนะ
ก็คืออยากร้องแบบใสๆใสๆเหมือนพี่เขาสองคนก็ไม่ใช่พี่เหมือนพี่พัชชาแล้วก็เหมือนน้องจอย
อ่าสไตล์นั้นไปนะครับอาทีนี้รู้แล้วว่าอยาก featuring ใคร
ครับ
ปกติสนิทกับใครแบบในรุ่นนอกจากที่สนิทกันเอง
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ตอบ
ตีเลยอ่ะ
พี่ยังไม่ได้ตอบเหรอ
อุตส่าห์คิดออกแล้วนะ
อ่ะอ่ะ
ไอ้พี่ตีเวลานี้เพื่อพี่ตีเลย
ตีมาใช่ไหมวันนี้วันนี้ตีมา
มาเนาะมา
อ้ำพัชราภา
เอฟเอ
อ๋อเอ่อนัททิวแล้วกันนัททิว
ทำไมฮะเราสายเกาหลีเหมือนกัน
คือจริงๆผมปกติจะไม่ค่อยเห็นผมไปในแนวเกาหลีเลย
ครับผม
แต่จริงผมพอได้นะ
จริงเหรอ
안녕하세요 อันนี้อันนี้อันนี้มันเยาวราชอ่ะ
จริงไม่ค่อยปกติเลยนะเพิ่งพูดเนี่ย
โปรโมทเยอะ
ดึกแล้ว
โปรโมทเยอะ
โปรโมทอะไรดี
แล้วช่วงนี้งานแล้วเนี่ย
ต้องคนตัวไม่ให้ง่วงไง
นะโปรโมทเยอะธรรมดาเข้าใจ
ครับผมอ่ะสนิทกับใครบ้างล่ะสนิทกับใคร
ให้มา
ปอสนิทกับใครในเอฟ
เอฟเราสนิทกับใครสุด
มีเพื่อนไหม
บอกไปเลยว่าเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดให้เลยผมพูดให้
ไม่ก็สนิทกันทุกคน
อ่า
คือส่วนใหญ่ เอ เอฟ มันจะเหมือนเป็นครอบครัวแล้วครับผมเดินผ่านก็ตบหัวกันได้
เฮ้ย
เอาเหรอได้หมดเหรอ
สนิทกันเหรอ
เราไม่บอกอ่ะ
ใครสนิทเขาสนิทกับใคร
ก็หลายคนครับผมรุ่นเจ็ดอะไรเงี้ยคือในรุ่นเราก็จะสนิทกัน
อืม
มีแบบพี่คีนอะไรเงี้ยพี่ตีก็สนิทนะครับสนิทไหม
เหรอ
เราวีเดียวกันไงสนิทกัน
เออแล้วแล้ววีเดียวกันต้องสนิทด้วยเหรอไอ้สนิทสนิทเป็นเป็นน้องที่ร่วมงานกันบ่อยมากน่ารักมาก
ครับผม
แฟนแฟนแฟนเพื่อนก็เหมือนแฟนเราอ่ะ
แล้วแฟนเราเหรอครับ
ไม่เกี่ยวอะไรวะ
มีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มี
เฮ้ย
ไปดูในจีเขาลงรูปแบบไงเออ
ไปดูเห็นชอบตรงรูปแบบโชว์กล้ามอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้เขาเล่นฟิตเนสเดี๋ยวนี้ปอเล่นฟิตเนสนิดนึง
ไม่แฟนแฟนเขาก็ซิกแพคเหมือนกัน
แฟนไม่
สรุปปอไม่ได้เป็นแต่แฟนเขาเป็นใช่ไหมนะครับอ่ะโอเคเคลียร์ไปละพี่ตีนะพี่ตีนะ
ตีครับ
สนิทใครทั้งหมดร้อยกว่าคน
ก็เป็นเพื่อนรุ่นรุ่นสี่แหละครับ แต่ว่าพอหลังหลังๆเนี่ยคือรุ่นผมไม่ค่อยได้เซ็นสัญญากันแล้วที่เจอบ่อยจะเป็นพี่ตุ้ย
สนิทตุ้ย
ใช่แต่ปกติก็จะเป็นพวกมิวสิก
ครับ
แจ็คพี่อิงอิงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็
รุ่นเดียวกันรุ่นสี่
ฮะ
พระแพง
ไม่ใช่เฮ้ยตีมาแพงเลยรู้แล้วผมจำได้แล้วเออ
สนิทแล้วสนิทอยู่ยังสนิทอยู่ปะ
สนิทไหม
ก็โอเคครับผม
ปิดบังสายตากันเลยทีเดียว
แรง
อ่า
ตาตายอยู่อย่างนี้เลย
อ่าอ่ะสรุปพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยกับมิวสิก
ตุ้ย ตุ้ยเกียรติกมลราชา
ครับผม
แม่เขาชื่อน้อย
เอาเหรอไม่น้อย
ลูกไม่น้อย
สนิทสนิทตามเรียนแม่
ส่งคลิปนี้พี่ตุ้ยด้วยนะครับผม
พี่ตุ้ยนี่ชื่อเก่าชื่อถวันนะรู้ยัง
จริงป่ะ
ถวันราชาเหรอ
ก่อนชื่อเกียรติกมล
นี่แล้วมาบอก
นี่เราต้องการอะไรเนี่ย
ก่อนเรียกเป็นไฟตะเกียงเนี่ยเหรอ
reunion ไงก็เป็นกิมมิคไง
เมาเมากันเมากัน
เมากันหน่อย
คุณแอนคุณแอนสนิทกับใครครับ
ไม่มีใครอยากสนิทกับเราสนิทแบบปอนี่ก็สนิทไปรับไปส่งแบบกินข้าวอะไรอย่างงี้
จริงเหรอมีความสัมพันธ์แบบนี้เอาคือเหรอว่างๆ
เป็นน้องที่แบบเป็นห่วงอะไรเงี้ย
ครับผมอะไรอย่างงี้
นี่ก็สนิท hang out ตลอดอืม
ไปไปฟังเพลงกัน
ฟังเพลงกันบ่อย
ต้นไม่ชอบเที่ยว
ไปเรียนไปเรียนอะไรนะ
เคยมีอยู่วันหนึ่งผมฟังต้นจัดบีเจอยู่อะ
ครับผม
น่าเกลียดมากแต่บีเจอยู่แล้วผมมันจะโทรไปขอเพลง
เออ
แล้วอยู่ไหนรู้ไหม
อยู่ไหน
อยู่ผับอัดเทปทิ้งไว้เทปดีเจ
เหรอแล้วโทรไปขอเพลงไม่ดีเจ
ผมว่าหมดศรัทธากับดีเจคนนี้เลยอะ
ไม่ใช่วันนั้นมันมีธุระ
ไม่อัดเทป
ทำไมทำเนี่ย
ทะเลาะกันทะเลาะกัน
เอออะ
นิกกี้จริงๆเราก็สนิทกันเปล่าวะ
คุณต้นสนิทกับใครครับคุณต้น
ก็
เออ
คือถ้าถ้าไม่นับรุ่นแปดอะไรอย่างเงี้ยก็จะสนิทกับก็จะมีพี่ซานิ
อ่า
กับแท็บอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เนี่ยกับแอนกับพี่กิต
แก๊งแก๊งเนี้ยแอน
เจอกันบ่อย
สนิทต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแก๊งเดียวกัน hang out ด้วยกันอยู่นะครับผมอ่ะโอเค
เกลียดนิกกี้ว่ะเอาจริง
ที่รายการเนี้ยเป็นรายการมาแล้วแบบไม่ได้ดูดีขึ้นอ่ะนะมามาเกินห้าครั้งอาจจะต้องออกจากวงการได้นะครับ ต้นเนี่ยใกล้ไม่อยู่แล้วมาบ่อยนะครับอ่ะทีนี้
มาบ่อย มาบ่อยกว่าวีเจแบงค์อีกอะ
พูดถึงบัตรหน่อย วันนี้มีบัตร
มาแจกเหรอ อ๋อฝากเลย
ฝากเลย
ฝากแล้วฝากแล้ว
เอาบัตรจะเต็มแล้วไม่แจกแล้วนะเอา
ไม่แจกแล้วไม่แจกแล้วตอนแรกจะแจกผมขอไปแล้วไม่
เอาละ
คำว่าจะเต็มนั่นหมายความว่ายังไม่เต็ม
เออยังซื้อได้อยู่ใช่ไหมบัตร
อยู่
ใช่ไหมวัดไม่งั้นถ้าเต็มแล้ววันนี้จะมาทำไมใช่ไหมใกล้เต็มแล้ว
แล้วก็นี้ก็บอกว่าแจกอีกทีนึง
แจกแล้วก็ฝาก
แจกแล้วก็ฝาก
อ๋อมีแจกด้วย
ด้วยมีแจกด้วย
แจกแล้วก็ฝาก
ดังนั้น
กติกาการแจกเป็นยังไงคุณเลโอก
ติกาการแจกบัตรง่ายมากๆเลยนะครับ เราแจก หนึ่ง รางวัลนะครับสองใบนะครับพาเพื่อนพาไปอะไรไปดูก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่โทรมาตอนนี้
ครับ
ที่เบอร์โทรศัพท์นะฮะ ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง โทรมาตอนนี้สายแรกติดรับไปเลย
อ่านั่นนั่นคือแจกแล้วก็ฝากหน่อยคอนเสิร์ตครั้งนี้ สิบเอ็ด ปีเฮ้ยพี่ตีใจเย็นเพื่อนผม
อะไรครับ
เบอร์เบอร์อะไรนะ
เขาไม่มีโควต้านะน้อง
แจกให้ผมเลยอ่ะ
บัตรจะเต็ม
เขามีโควต้าให้ศิลปินอยู่
คนที่ผมสัญญาว่าจะให้ไม่ได้เลยอ่ะ ปากไปแล้วอะ
ไม่เพราะว่าเราไม่ได้จัด
โทรไม่ได้เหรอ
ยังไงครับพี่อาร์ยังไงยังไง
เออเล่นเกมไม่ได้
ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยปมกันหลังไมค์
เอา
เนี่ยฝากหน่อย
เอานี้ไม่เดี๋ยวเบรกหน้าอยู่
เอางี้เอางี้ฝากฝากคอนเสิร์ตนี้นะคะ เอ เอฟ Reunion Concert We Fun มัน Firm นะคะ จะเกิดขึ้นในวันที่ หก มิถุนายนนี้นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี มีหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะที่สำคัญจองบัตรกันได้แล้วค่ะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลย
ครับแล้วก็คอนเสิร์ตนะครับจะเริ่มสามโมงเย็นนะครับ แต่ว่าตอนสิบโมงเนี่ยเราจะมีกิจกรรมต่างๆ นอกนอก
สิบโมงเช้าคือเรียกว่ามีกิจกรรมให้ให้แฟนคลับได้มาใกล้ชิดกับเราก่อน
อ๋อจริงเหรอแสดงว่าจะไปเจอกันที่ Impact คือเจอกันข้างหน้าก่อนแล้วค่อยไปร้องเพลง
ถูกต้อง
นิกกี้ไปปะ
บ่ายสาม
ไปไปไป
เริ่ม
เดี๋ยวผมจะไปดูถ้าวันนั้นว่างจะไปดูตอนนี้พยายามขอบัตรฟรีเหมือนกัน
อ่ะข้างหน้าฝากแล้วพี่ตีฝากไหมคอนเสิร์ตครั้งนี้อยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็อยากจะฝากว่าจริงๆ มันเป็นการที่ยากมากที่จะรวม สิบเอ็ด รุ่นมาพร้อมกันในคอนเสิร์ตเดียวนะครับ
ครับพี่ตี๋
อยากให้มากันไม่อยากให้พลาดนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปไม่รู้จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ครับผม ครับครับพี่ตี๋ก็ซ้อมอย่างแบบไม่ได้นอนมาที่หนึ่งเลย
ครับสุดท้ายครับพี่ปอยอยากจะฝากอะไรไหมครับผม
มาดูกันเยอะๆเลยนะครับผม
อะไรดูอะไร
หนังเรื่องฉลุยแต่งครับผม
วันนี้นะ ไอ้เอาคอนเสิร์ตก่อน
เอาแล้วแล้วก็
ฝากคอนเสิร์ต
เชิญชวนนะครับผมอยากให้แฟนคลับกลับมา reunion กันมาคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วบนเวทีเนี่ยเราจะได้มาร่วมซึมซับบรรยากาศกันนะครับผมก็มากันเยอะๆครับแล้วก็สี่มิถุนายนนะครับผม
ก็มันเป็นมันเป็นทรงผมเนี่ยใส่แว่นอยู่โดนมือเดียว
ตัดไปหน้าคนอื่นฟังแต่เสียงก็ได้ ถ้ามันเป็นปัญหา
นี่นี่หลังหลังวันวันที่สี่รอบ
วันที่สี่
ปอนหน้ามาแตก
วันที่สองรอบเพลงแล้วก็ วันที่สี่นะครับผมมิถุนา อาจจะพูดอะไรก็พูดเองเลยครับ
สองอะ
ถ้าจะ tie-in ขนาดเนี้ย
สี่หนังเข้าแล้วก็หกคอนเสิร์ต
คุณซื้อช่วงไปเลยไหมล่ะซื้อซื้อสักเบรกหนึ่ง
มันมันพูดไปประมาณสองเบรกแรกแล้วไม่ไม่ได้พูดอะไรอื่นเลย
สองแถลงข่าวแล้วสี่มิถุนาเนี่ยก็ไปดูกันซื้อตั๋วไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะแล้วก็หกก็ไปดูคอนเสิร์ต
อ่าแล้ว
เอฟ Reunion
นะครับอ่ะเยี่ยมมากสนุกสนานนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ต้นแอนตีและปอเอ
อ่ะช่วงนี้อยากเกิดอะไรก็เกิดผมขอไปพักเบรกแป๊บนึงครับผม
เหนื่อย